เหตุผลที่เขาไม่มุดอาจจะเป็นเพราะเม็ดละมุดของเราอะมันมีคราบหรือเปล่า อีคราบของเม็ดละมุดเองเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยพวกแบบคราบไคลคราบเหงื่อคราบเกลือ แล้วมันฝังติดเธอ แล้วฉันเคยอ่านเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะ ที่ผู้ชายเขาบอกว่าเขามุดลงไป ตอนนั้นเองเนี่ยเขาไว้หนวด แล้วไอ้คราบเนี่ยมันติดหนวดผู้ชาย ล้างยังไงก็ล้างไม่ออก เขาก็เลยจำเป็นต้องโกนหนวดทิ้งไปเลย ที่เขาไว้มาเป็นแบบเป็น ห้าหก เดือน ผู้ชายบางคนเขาก็อยากจะแบบไว้หนวดเพื่อความสวยงามนึกออกปะอนุภาคของกลิ่นเนี่ยมันร้ายแรงมากเธอ มันร้ายแรงถึงขั้นหลอนเข้าไปในโซนประสาทคนได้เลยนะ แล้วอีเม็ดละมุดเองเนี่ย มันถอกออกมาได้ วิธีการทำความสะอาดจำเป็นจะต้องเผยอเม็ดละมุดขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำการล้างด้วยน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นที่มี pH สามจุดแปด ถึง สี่จุดห้า และ pH นี้ต้องมาจาก lactic acid เท่านั้น เดี๋ยวจะปักตะกร้าน้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นลิลิโกะไว้ให้ มันมีทั้งหมด สี่ กลิ่น ณ ปัจจุบันนี้นะ มี สี่ กลิ่น สีเหลืองหอมซูกัสปีโป้ขนมหวาน สีขาวหอมชาเขียวชาขาวคาโมไมล์ สีชมพูเนี่ยหอมเหมือนดอกไม้คาโมไมล์ทั้งสวนเลย top note สตรอเบอรี่ ส่วนสีชมพูพีชจะเป็นสตรอเบอรี่ดอกซากุระ คุณสมบัติมีไว้เพื่อการทำความสะอาด แต่เราให้ฟีเจอร์ต่างกันที่กลิ่นเท่านั้น แต่คุณสมบัติในการชะล้างเนี่ยดีพอกัน เพราะเราใช้ micellar ที่มี lactic acid เป็นส่วนประกอบ เราเรียกมันว่า Micellar Heaven ใครสนใจสั่งซื้อเนี่ยในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ